เนาะนะครับฮะ
แซวหน่อยแซวหน่อยยืนไอทิศเขาเรียกไอทิศ
ไหนฮะ
นี่ไงพี่ปิงไม่เห็นเนาะ
อ๋อ พี่ทิศ พี่ทิศวันนี้มาขับรถให้
พี่ทิศพี่ทิศพี่ทิศ
พี่ทิศ
พี่ทิศชิดมาอีกหน่อย <laughs> เมื่อกี้มีคนขอเพลงมาเดี๋ยวร้องให้ฟังเขาฟังสักนิดหนึ่งอาจารย์แคมป์
เออ นิดนึง
มาฟัง2บทเพลงรวดเลยนะคะพ่อแม่ขอ
เอาคอร์ด
คอร์ด
มาน้อง
ดีมา
ดีดอเด็ก
ต้นข้าวจัดให้ กับเสียงเพราะๆจ้า
เสียงนี้ที่ดังพี่จ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่า เป็นเสียงของเรียมคนเก่า ที่เฝ้าตามหา ให้กลับสุพรรณ พ่อแม่เรียมตายหัวควายไร่นาเรียมนั้น ไม่มีใครเขาจัดการจริงหรือพี่ขวัญคนดีของเรียม เจ้าบินอ่อนลาหรือไรหงฟ้าจึงมาเลียบดิน จะอยู่พรหมินไหนเลยมาสิ้นแต่เพียงพรมแดน ปิดกัน อะไร จึงไม่ไฟ เมืองแมน เห็นแควนเห็นแดนกันดานว่าเป็นบ้านนา มีล่อใจ ด้วยเหตุไฉน หรือจึงไม่เห็นฉันความงามดินแดนแห่งเรา มีแต่ ระกำขาดไฟ ไร้น้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาวพร้อมกันจ้า หงฟ้า หงด้วยกันสัมพันธ์เพียงเจ้า มาที่นี่พอดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุมพอได้นุ่งกายเจ้าแข็งแรงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป
นี่นะครับผมสองผลงานเพลงผ่านพ้นไป
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ เพลงที่ขอมานะคะ
นี่
หนูร้องต่อกันไปเลยนะคะเพราะว่าจะได้โชว์ความมืออาชีพของอาจารย์หนูนะคะที่โคตรเก่งอ่ะ
ครับ แล้ว ต้นข้าวขึ้นมาได้อาจารย์แคมป์ก็ไปได้เสมอนี่ติดเอกอาจารย์นิวนะเนี่ย
ค่ะ นี่แหละ โอ้โห จริงเหรอคะ
ขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิป
จริง
เห็นว่าคุณนิวยังไม่เก่งเท่านี้เลยอาจารย์
นี้นะคะ